สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม ZGOLDTH นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาทำการสุ่มตัว เกม Dunk City นะครับ หรือตัวละครกาซอนะครับ ก็ ตัวนี้เป็นตัวที่ skill ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ วันนี้เรามีตั๋วมานิดหน่อยนะครับ ก็ สุ่ม คงไม่การันตี 80 ครั้งหรอกนะครับ ก็อย่าการันตีเลยขอรุ่นเลนนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ใครสนใจเติมเกม ใช้เพียงเลข UID เท่านั้นนะครับ ก็ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ZGOLDTH นะครับ ก็เดี๋ยวจะฝากกลุ่ม Facebook ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก็ Discord นะครับ เพราะว่าเกมนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับกำลังหา mod ภาษาไทยมาให้อยู่นะครับ ก็อาจจะได้ใช้เร็วๆนี้นะครับกำลังให้คนทำให้นะครับ ก็เดี๋ยวฝากคอมมู ไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจก็กดจอยเข้ามาได้เลยนะครับ ไปสุ่มกัน 10 ครั้งแรกดูว่าเราจะเกลือไหม ผมมีอีก ID หนึ่งนะครับ ผม เล่นละนะ แต่ผมจะอัดคลิปไง Let's go ไป หลุดเลทปิดคลิปเลย แต่อีก ID หนึ่งผมสุ่มได้ 20 ก็หลุดแล้วอะนะครับ ได้ตัวทองตัวแรกมา ยังไม่ใช่ตัวที่เราต้องการนะครับ ไปกันต่อ หูยเกลือว่ะรอบนี้ โลที่ 30 นะครับ โอ้โห เกลือ โลที่ 40 มาไหม ผมว่าน่าจะการันตีว่ะ ไม่เป็นไร ไปกันต่อ ไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่น่าใช่แล้ว อ่ะ จูริโอตัวนี้อยากได้อยู่นะครับ ต่อเอ้ยผมขอดูนะ60ละเฮียผมว่าผม หมอตู้อ่ะ แต่ได้ตัวที่ต้องการจูริโอเมื่อกี้มาก็โอเคนะ ผมอยากได้อยู่ เป็นตัวที่ผมต้องการอยู่นะ ตัวกาซอ ได้แล้วนะครับ เกือบได้เหมา ก็ตีไปเหมาแล้วกันเหลืออีก10 ทีก็เหมาแล้ว ตอนนี้ผมเพิ่งมาเล่นใหม่นะครับ แต่มีตัวหลักที่เล่นไปแล้วก็ เดี๋ยวมีตัวแรกตัวอยู่ ก็เดี๋ยวค่อยไปแลกตัวที่ขาด แต่เดี๋ยวสุ่มต่อ นะครับ ก็ใครชอบใจก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็กดจอยกลุ่มมาได้นะครับ ฝากคอมโมด้วยนะครับ ใครสนใจเติมเกมก็ขอฝากร้าน ไว้อีกสักครั้งนะครับ ก็ฝากไปด้วย ZGOLDTH นะครับ วันนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย คลิปหน้าเดี๋ยวมาสุ่มกันต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมา ทำคลิปเกี่ยวกับไกด์นะครับ แต่ละตัวละครนะครับ ศึกษามา ก็พอสมควรนะครับ ประมาณวันหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้นะครับ วันนี้ไปละ บาย